ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม rov รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ตี teep two K นะครับผม วันนี้เนี่ยตีก็จะมานำเสนอเป็น Elandoor นั่นเองนะครับ ก็หนึ่งร้อยหนึ่งเกม win rate เก้าสิบเก้าเนอะตีก็จะพามาดูคลิปนี้เลยนะครับว่า เขาเล่นยังไง win rate ถึงจะขนาดนี้นะครับผมโอเคนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวตีขออนุญาตกอไปในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เรากอไปเลยแล้วกันนะครับผม แหมเขาเล่นเป็น skill อ่า jungle โอเคเอา skill punish มานะครับผม skill challenger ครับเป็น skill สองนำนะครับไม่ได้เป็น skill หนึ่งนำนะ อ่านะครับผม ปกติแล้วเท่าที่แบบเท่าที่เราดูหรือว่าเราเคยดูมันเนี่ยจะเป็นการอัพ skill หนึ่งนำใช่ไหม แต่ว่านี่คือเขาอัพ skill สองเริ่มจาก buff แดงไปจบเลน Abyssal Dragon นั่นเองนะครับ แล้วเขาใช้ skill สองในฟาร์มนะนี่อัพ skill สองนำด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป็น trick อะไรหรือเปล่านี่ตีไม่มั่นใจนะปกติแล้วเท่าที่ตีดูมาก็จะเป็นการอัพ skill หนึ่งใช่ไหมล่ะ ได้มีหน้านะครับช็อตนี้ skill หนึ่งคูเสร็จโอ้โหเรียบร้อยครับ triple kill เฉย เอ้าไอเราก็ดูไม่ยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลย triple kill เขาเอาเป็น Talon นะครับ Talon นี่ต้องบอกว่าเป็น item ที่ช่วยในการตีไวได้ดีมากๆเลย Talon เนี่ยมันเหมือนเจาะเกราะต้นเกมเลยนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเจาะเกราะต้นเกมนะครับก็คือมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับแต่ว่า ยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีเบาลงเบาลงนะครับมันเป็น item ชิ้นเดียวใน rov นะ ที่เลือดเยอะตี ตีแรงนะครับเพราะมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองนะครับผม ยิ่งเลือดน้อยนี่คือไอ้ดาบนี้มันยิ่งตีเบาลงตีเบาลงนะครับ อันนี้เขาก็จะออกมาเป็น Talon นะ คือหน้าปกคลิปของเขาเนี่ยคือจะเป็น Talon ที่แบบว่าหลายชิ้นมากเลยตีไม่รู้นะเขาจะออก Talon กี่ชิ้น <laughs> นะครับแต่เราก็มาดูกันก่อนนะเผื่อออก Talon ชิ้นเดียวแหละแล้วก็นอกนั้นก็เป็น item ปกตินะครับ เหมือนว่าจะเน้นตีไวนะครับ rune นี่ตีแนะนำเป็น rune อ่า top เซิร์ฟของประเทศไทยเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งของอ่าของเซิร์ฟไทยเลยนะ โอเคนะครับก็มาดูกันนะครับการเล่นของเขานะครับมาเพิ่งจะมาแท็กกลางในชุดนี้นะครับชุดนานาทีสามสิบวินะ เพิ่งจะมาแท็กกลางนะครับ พิวหรือเปล่านี้เราไม่รู้นะครับแต่เรามาดูการเล่นของเขาที่ ตีรู้นี่ก็คือมันไม่เหมือนในการเล่นของเซิร์ฟไทยก็คือการอัพ skill สองนำนั่นเองคือในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันก็จะมีบ้างเลยครับแต่มันก็มีน้อยใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอัพเป็น skill หนึ่งนำนั่นเองนะเพราะว่ามันทำ damage แล้วก็ในการฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ cooldown เร็วด้วยนะครับ cooldown เร็วกว่า skill สองแน่นอนนะสำหรับ skill หนึ่งนะ เหมือนเขาจะรอฟ้าโอ้โหนี่คือเขานับนับเวลาเกิดของ buff ฟ้าด้วยเหรอ เอาเรื่องนะคนนี้เนี่ย โหคือการนับเวลาเกิดของ buff เนี่ยคือถ้านับได้นี่ก็โอเคแล้วนะครับใช้สมองหลายส่วนมากเลยนะครับทั้งการเดินเกมการคิดแล้วก็ มันนับเวลาในอ่า buff เกิดด้วยนะครับ นี่ครับเขาอัพ skill สองนำนะโอเคเดี๋ยวเราก็ดูการเล่นของเขาไปเรื่อยๆแหละเขาแท็กกลางไปชุดเดียวเองนะครับ ช็อตนี้ว่าไงครับ จะได้ล้านหรือเปล่า ติว่าได้เหรอ ยังไงติว่าก็ได้อะ อ่ากด ulti ไม่ได้เอ้ยกด ulti ไม่โดนอดเลยแต่กี้นี่ถ้ากด ulti โดนเนี่ยผลักไปเนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับให้วาเลนติโนยำต่อนะ อย่างน้อยวาเลนติโนยังไงมันก็ตามได้ครับมันมีทั้ง ulti มีอ่า มีทั้ง skill ตามอ่ะ passive ของมันนะครับ โอเคนะครับเขาก็มา tag เลนนะอันนี้ก็เรื่องปกติของป่านะครับ ในช่วงห้านาทีแรกเนี่ยเลนบนไม่ต้องจำเป็นต้องตีนะครับ แต่อันนี้ตีไม่มั่นใจว่า patch ไหนตีว่าน่าจะ patch เก่านะอันนี้น่าจะ patch เก่านะครับเพราะว่าคือมันไม่สามารถตีป้อมได้แรงขนาดนี้นะก่อนที่จะห้านาทีนะครับเพราะว่า patch เก่านี่คือสามนาที patch เก่าก่อนที่มันจะปรับมาเป็นห้านาทีคือมันเลน dark เนี่ยคือสามนาทีนะครับมันถึงจะตีป้อมได้ปกติ แต่ว่าพอมันปรับมาใหม่เนี่ยมันก็จะ ตีป้อมเบาลงห้า ห้า ห้านาทีนะครับผมตีป้อมเบาลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้านาทีนะครับ โอ้ช็อตนี้เจอลาดนะครับเจอลาดดันโอ้โห โชว์ความพิวแล้วครับช็อตนี้ พิวแล้วครับพิวแล้วครับ ยังไงครับมีหน้าดึงไม่โดนคอไม่โดนด้วยแข็งไว้ก่อนเลยเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ไงล่ะเจอ combo ดีแลกไปดิ โอ้ก็ถือว่าใช้ skill ค่อนข้างที่จะคมอยู่นะครับ เล่นช่ำจัดๆเลยนะครับ โอ้โหจะบอกออกเป็นทารอนหกชิ้นนะห้าชิ้นนะครับผม จะบอกสี่ห้าชิ้นเลยนะทารอนอ่ะ มันจะเยอะเกินไปนะบางที นี่ไงล่ะโดนผลักกลับไปดิแตกนะครับช็อตนี้ต้องแตก โอเคครับก็ในการเติมเกมของเขาเนี่ย timing ของเขาค่อนข้างที่จะดีนะ timing ในการเติมเกมในการซ้อนทีมแล้วก็ timing ของทีมเนี่ยค่อนข้างดีด้วยเพราะว่า รีแลกเนี่ย timing ของรีแลกเนี่ยมันเติมมาพอดีเป๊ะมากเลยนะครับ การเติมเกมการเดินเกมของแต่ละคนเนี่ยคือ timing ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ แต่เราก็ดูการเก็บ object ของเขาไปก่อนนะครับอันนี้คือการฟาร์มปกตินะครับตีก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะ อาจจะมาดักอ่ะคือโอ้โหคือแบบยังไงก็ได้เลนบนอ่ะได้ทั้งตัวได้ทั้งป้อมเลยแหละนะครับ โดนปิดขนาดนี้ถ้ารอดนี้ก็คือโคตรโหดนะครับ number one แห่ง rov เลยแหละ สำหรับวิปนะอันนี้สำหรับวิปนะครับถ้าวิปรอดตะกี้นี่คือโคตรโหดเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ดูไปนะสำหรับ rune ก็ตามที่ตีบอกครับผมใช้ rune เป็นของเซิร์ฟ top เซิร์ฟไทยไปเลยนะจะโอเคที่สุดแล้วแหละครับ คือไม่ได้จับอะโดนต่อเลือดจนจะจนจะแหกแล้วอะครับ โอ้มีทั้งตัวจับมีทั้งตัวคอนี่คือ แบบเอามาเอามาค่าย Elandoor เลยนะแต่คือเขาคอกันไม่ได้แล้วเขาจับกันไม่ได้ด้วยนะ นี่ครับออกไอออก item Talon ยาวๆเลยนะ เรียบร้อยครับโดน ulti วิป ได้มาสองชิ้นแล้วนะครับต่อไปเขาจะเอาเป็นธนูชิ้นใหญ่นะครับในการสำหรับดาบฟาร์มนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เขากด skill ค่อนข้างแม่นเนาะตั้งแต่ดูมานะครับ ใช้ skill แบบหลบหลีกอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ นี่ครับถ้ามีโอกาสได้แบบว่าตัด object ป่าเขาก็ตัด object เขาไปเลยนะครับ แต่ช็อตตะกี้เนี่ยน่าจะดันป้อมเนาะ <laughs> เขาจะเดินมาตัด object ให้หมดป่านะแต่ว่า object ก็โดนเอาไปหมดแหละ อันนี้ก็ฟาร์มปกตินะครับในการเดินของเขาเนี่ยก็หลักๆแล้วก็ ทำล่างนะแต่ว่าปกติแล้วในเซิร์ฟไทยของเราคือมันปรับ patch มาใหม่ก็จะทำบน ก็มองจากที่ในคลิปนี้คือเขาทำล่างใช่ไหมเราก็มองขึ้นมาเป็นว่าทำทำบนแทนนะครับก็คือเลนแอปเปิลดากอนนะครับ ต้องเจาะจงว่าเป็นเลนแอปเปิลดากอนแล้วกันนะเดี๋ยวทำบนอะไรแบบนี้เลน dark ดันไปอยู่บนเดี๋ยวไปทำบนแหลกลานนะ โอ้เขาออกอ๋อไอ้เต้าทารอนนี้ ทุกช่องเลยใช่ไหมยกเว้นรองเท้ากับไอ้ดาบฟาร์ม เอาเรื่องอยู่นะ นี่ไงแหละครับโดนปัดไปดิสานิต อันนี้เขาก็ ตอดเลือดไปนะครับผม ทีมเขามันไม่มีตัว burst damage ครับ มันก็เลยทำให้ไอ้เจ้า Elandoor มันเล่นง่ายนะ ตีมองว่าถ้า คือ Elandoor มันอาจจะไม่ได้แพ้ตัว burst damage ก็จริงนะแต่ตีมองว่าถ้าทีมเขามีตัว burst damage อะ อย่างน้อยมันยังฆ่าคาเฟนี่ได้นะ ใช่ไหมจากที่เรามองดูเกมไฟแล้วเนี่ยคือคาเฟนี่มันฟรีเว้ยแล้วไม่มีไม่สามารถมีใครล้วงคาเฟนี่ได้ครับและคาเฟนี่มันยิงแรงมากในช่วงฉีดเลเซอร์ ที่มองว่าถ้าเก็บคาเฟนี่ไปได้เนี่ยมันอย่างน้อยมันยังเหลือ Elandoor ใช่ไหมตัวสุดท้าย มันก็เล่นง่ายขึ้นแหละครับ แล้วก็ให้พวก ไอ้ลาสเนี่ยปล่อย skill แม่นๆหน่อยก็ก็น่าจะเก็บได้นะ อันนี้เป็นมุมมองอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันก็เป็นแค่มุมมองนะครับ แต่ตีชอบตรงที่ว่าเขา up skill สองนำในการฟาร์มด้วยนะ เพราะว่าปกติแล้วตีไม่เห็นไง ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเคยดูนะครับ ก็คลิปนี้ตีก็นำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันแหละนะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ ก็คิดซะว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะ โอเคครับเขาออกเป็นทารอนแบบนี้เขาก็ต้องทำเพื่อความอ่าเพื่อความบันเทิงอยู่แล้วแหละนะ ออกทารอนหมดแม็ก แค่ออกทารอนนี่มันก็แปลกแล้วนะ คือมันไม่ต้องเน้นตีเร็วไง คือมันเน้นตีเร็วนิดหน่อยแหละมันไม่ได้ต้องเน้นตีเร็วจนต้องออกแบบทารอนอ่ะมันเน้น damage พวกคีดีกว่านะ ตีเร็วคีอะไรแบบเนี้ยนะมันจะคมกว่าแบบนั้นอ่ะ เจ็บนะน่ะอือโดนป้อมตี ไปต่อเลือดวิบไง ยาวๆครับก็น่าจะประมาณนี้นะถือว่าน่าจะ game over น่าจะ end game นะครับ ลาสเขาก็โป๊ก skill ไม่ค่อยแม่นด้วยนะครับ โอ้แต่มันก็จับทาง Elandoor ยากแหละเนาะ ทีมตรงข้ามก็ต้องเล่น Elandoor ค่อนข้างที่จะช่ำอ่ะถึงจะรู้จังหวะว่าเออเขาจะกด warp กดอะไรแบบเนี้ยนะครับผม อันนี้ก็เริ่มเอา dark กันแล้วนะครับ ทารอนสี่ชิ้นนะครับสุดเกิน อะไรมันจะป่านนั่น อันนี้เราก็ดูไปนะครับตีอาจจะไม่ได้พูดนะบางช็อตเพราะว่าเขาแค่ฟาร์มเก็บ object ธรรมดาไปนะครับตีก็อาจจะไม่ได้พูดนะ โอเคครับก็ช็อตนี้ก็จบเกมแล้วเนาะมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับโอ้การวาร์ปแบบนี้อย่าไปวาร์ปนะครับผม <laughs> เราต้องมีมารยาทในเกมนะ อย่าหาวาร์ปนะครับผม มันไม่ดีมันไม่ดีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ตีหน่อยนะครับคลิปนี้ตีขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะจะถึงหรือเปล่านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวพาไปดูดาวนะ อ้าวดาวหายโอเคสองดาวเองนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย